การออกกำลังกายโดยใช้ยางยืดจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สามารถปรับแรงต้านได้ตามความเหมาะสม ราคาถูก พกพาสะดวก และใช้งานง่ายนะครับ การออกกำลังกายโดยใช้ยางยืดสามารถทำได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งต่อท่า วันละ สองถึงสาม ครั้งครับ ท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลัง Latissimus dorsi ใช้มือสองข้างจับยางยืด ชูขึ้นเหนือศีรษะ จากนั้นออกแรงดึง ลดแขนลงมา ให้ศอกกลางประมาณ เก้าสิบ องศา ค้างไว้สักครู่ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นกลับสู่ท่าเริ่มต้นครับ การออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังแขนหรือไตรเซป ใช้มือซ้ายจับยางยืดในระดับไหล่ซ้าย จากนั้นมือขวาออกแรงดึงยางยืดขึ้นเหนือศีรษะ ค้างไว้สักครู่ หนึ่ง สอง สาม กลับสู่ท่าเริ่มต้น ท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนหรือไบเซป ใช้ยางยืดพันไว้ที่ขาซ้าย จากนั้นใช้มือซ้ายจับยางยืด ศอกอยู่กับที่ งอศอกขึ้น ค้างไว้สักครู่ หนึ่ง สอง สาม และกลับสู่ท่าปกติครับ การออกกำลังกายกล้ามเนื้อสะบัก ลอมบอย และมิดเดิลทราปีเซียส ใช้มือสองข้างจับยางยืด ชูขึ้นระดับอก ออกแรงดึง ดึงยางยืดเข้าหาหน้าอก หดสะบักเข้าหากัน ค้างไว้สักครู่ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นกลับสู่ท่าเริ่มต้นครับ ท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขน Pronator Forearm ใช้มือสองข้างจับยางยืด นิ้วโป้งเกี่ยวยางยืดเอาไว้ในลักษณะหงายมือ จากนั้นยืดยางยืดออกจากกัน คว่ำมือลง ค้างไว้สักครู่ หนึ่ง สอง สาม หงายมือ คลายยางยืด และทำซ้ำครับ ท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขน Supinator ใช้มือคล้องยางยืด จากนั้นใช้มือซ้ายดึงยางยืดออก มือขวาเคลื่อนไหวในลักษณะหงายมือออก ค้างไว้สักครู่ หนึ่ง สอง สาม และกลับสู่ท่าเริ่มต้นครับ ท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อข้างลำตัว External Oblique ใช้เท้าซ้ายเหยียบยางยืดไว้ มือซ้ายจับยางยืด จากนั้นเอียงตัวไปทางด้านขวา โดยใช้แรงจากลำตัว ค้างไว้สักครู่ หนึ่ง สอง สาม และกลับสู่ท่าปกติครับ การออกกำลังกายกล้ามเนื้อก้นหรือกลูเตียสโดยใช้ยางยืด ใช้มือสองข้างจับที่บริเวณเก้าอี้ที่มีความมั่นคง จากนั้นคล้องยางยืดไว้ที่เก้าอี้และข้อเท้าซ้าย ออกแรงเตะขาซ้ายไปทางด้านหลัง จนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อก้น ค้างไว้สักครู่ หนึ่ง สอง สาม และกลับสู่ท่าปกติครับ ท่าออกกำลังกายโดยใช้ยางยืดบริเวณหน้าขา หรือกล้ามเนื้อควอดไตรเซป นั่งบนเก้าอี้ที่มีพนักพิงและมีความมั่นคง จากนั้นผูกยางยืดไว้ที่ข้อเท้าและเก้าอี้ เตะขาซ้ายขึ้น จะรู้สึกถึงแรงตึงของยางยืด ค้างไว้สักครู่ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นกลับสู่ท่าปกติครับ